สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันนวพรรณ ทายพันธ์และทีมงานสวทภูเก็ตค่ะนำทีมโดยนางดัชนีสัจจะบุญทวีผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตค่ะยกทีมยกทัพของสวทภูเก็ตค่ะมาที่ห้องทำงานของนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตท่านใหม่นะคะต้องบอกว่าท่านใหม่แต่หน้าเดิมใครที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นเขตเทศบาลนครภูเก็ตหรือในหลายพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันเพราะว่าเป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตแต่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตต้องให้ทางท่านนายกแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมศุภโชค ละอองเพชร นายกเทศมนตรีนครภูเก็ตครับ
ค่ะ หลังจากรับตำแหน่งแล้วมีการแถลงนโยบายต่อที่ประชุมสภาแล้วมีการถ่ายทอดสดให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลนครภูเก็ตรับทราบแล้ววันนี้นอกเหนือจากทีมงานเราจะมาเจอกันเป็นครั้งแรกหลังรับตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตนะคะ
ครับ
คงจะต้องพูดคุยในเรื่องนี้แหละค่ะว่าแนวนโยบาย ในช่วงที่เราดำรงตำแหน่ง 4 ปีจากนี้ไปเราจะขับเคลื่อนในด้านไหนแล้วก็จะยกประเด็นไหนหรือสิ่งไหนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากที่สุดค่ะ
ก็คงจะเน้นในส่วนของการแก้ปัญหาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วม เรื่องปัญหาขยะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับน้ำประปานะครับ ซึ่งก็เป็นนโยบายแล้วก็ทำต่อเนื่องกันมาจากคราวที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการสานต่อแล้วก็เดินไปตรงนี้นะก็คิดว่า ก็น่าจะเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น และสามารถที่จะจับต้องได้มากขึ้น เพราะว่าในช่วง 3 ปี 4 ปีที่ผ่านมาเมื่อก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะ
ก็ช่วงโควิดเนี่ยเราเว้นไปปีหนึ่งนะครับ มาเดินโครงการจริงๆก็ประมาณ 2 ปีเศษๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในการขับเคลื่อนแล้วก็การทำแบบทั้งหมดเนี่ยเราก็พูดกันตามตรงว่าจริงๆเทศบาลนครภูเก็ตเรามีงบประมาณเยอะก็จริง
ค่ะ
แต่งบลงทุนไม่ได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการแล้วก็การบริหารงบประมาณเนี่ยก็ต้องควบคู่กันไปกับการแก้ปัญหา เพราะเราไม่สามารถจะละทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไปอัด ทางใดทางหนึ่งได้เลย เพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าจะการศึกษาไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ผู้สูงอายุการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆล้วนแต่ควบคู่กันไปทั้งหมด เพราะงั้นเนี่ยการบริหารจัดการเรื่องงบประมาณแล้วให้กับ ควบคู่ไปกับการเดิน ของภาคในทุกๆส่วนเนี่ยให้เดินไปพร้อมกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับ
ค่ะ ภาพรวมสรุปอย่างที่ท่านนายกแตนพูดว่าต้องทุกอย่างต้องควบคู่กันไปหมดจะไม่ดึงด้านไหนมาเป็นอะไรที่หนักกว่าหรือสูงกว่าแล้วก็อย่างที่ท่านนายกกล่าวล่ะค่ะว่าคงจะต้องสานต่อในนโยบายเมื่ออดีตนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตท่านสาโรจน์อังคณาภิราชนะคะได้ก่อนเขาเรียกว่าเริ่มต้นมาเราก็จะสานต่อให้เสร็จสมบูรณ์ประเด็นไหนที่ตอนนี้พอเราได้มารับตำแหน่งรับช่วงต่อตรงนี้เราจะต้องให้มันเสร็จสิ้นในคราวนี้ละในช่วงที่เห็นได้ชัดเพราะหลายนโยบายแล้วก็หลายโครงการเลยทีเดียวที่ตอนนี้พี่น้องประชาชนติดตามอย่างใกล้ชิดเลยแหละ
ครับ ก็ในส่วนของที่เห็นนะครับก็เรื่องสายไฟฟ้าสายเคเบิลลงใต้ดิน นะครับโครงการเมื่อสมัยที่แล้วตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการในส่วนของการปรับพื้นผิวจราจรละแล้วก็พูดคุยติดตามงานทางไฟฟ้า
อือฮึ
ซึ่งยังมีการติดปัญหาระหว่างไฟฟ้ากับสื่อสารอยู่นิดนึง
อ่าฮะ
นะครับซึ่งจริงๆงานของทางเทศบาลนี่ตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วรอแค่ไฟฟ้ากับสื่อสารเนี่ยดำเนินการร้อยสายให้เรียบร้อย เราเองก็สามารถ overlay ถนนทับได้ แต่ด้วยวิธีการแก้ปัญหาเพิ่งประชุมติดตามไปล่าสุดก็เป็นในส่วนของตรงไหนจุดไหนที่ยังมีปัญหา ก็อาจจะขอเว้นช่วงระยะของถนนที่ไม่สามารถที่จะไปลาดยาง
อือฮึ อืม ยังไม่ปรับพื้นผิวคืนได้ยังไม่ปรับก่อน
ปรับพื้นผิวได้ยังไม่ปรับก่อนแค่บางช่วงครับซึ่ง มีแค่3ช่วงแค่นั้นเองแต่ถนนภูเก็ตถนนดีบุกตอนนี้ปรับพื้นผิวจราจรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องประปานะครับซึ่งเราเดินแผนผลิตเป็นน้ำประปาเดินได้
ค่ะ น้ำประปาดื่มได้อือฮึ
เดี๋ยวก็จะมีในส่วนของการดำเนินการเพ้นบริเวณ3กองแล้วก็เพ้นบริเวณสวนหลวงนะครับปรับขึ้นมาแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็จะทำหนังสือติดตามไปในส่วนของเรื่องแบบเส้นท่อซึ่ง
อา ค่ะ อือฮึ
ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้กรุณาออกแบบอนุเคราะห์ในส่วนของออกแบบเส้นท่อใหม่ทั้งหมดในเขตเทศบาลซึ่งจริงๆต้องถามว่าเพราะทำไมถึงต้องใช้เวลาในส่วนของการออกแบบเส้นท่อทางเทศบาล
ค่ะอือฮึ อะฮะ อะฮะ
เพราะว่าเราควรจะทำเป็น master ไว้ทั้งหมดทีเดียวแล้วค่อยทำเป็น
อืม
phase เพราะงั้นเนี่ยเราเวลาเราเดินท่อไปหรือเราไปแก้ไขปัญหาในเส้นท่อต่างๆเนี่ย จะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแปลนใหญ่ทีเดียวแล้วก็ไม่สเปะสปะ
แปลนใหญ่อืม นะคะ
การแก้ปัญหาในส่วนของสัดส่วนของผู้ใช้น้ำแล้วก็ความดันของน้ำแรงดันของน้ำเนี่ยมันจะสอดคล้องควบคู่กันไปด้วยกับการขยายตัวของเศรษฐกิจ
เป็นการมองภาพในอนาคตที่เราจะต้องทำแบบรองรับไว้เลยเราไม่ทำเป็นแค่ช่วงเดียวแล้วก็ต่อไปอีกหนึ่งช่วงซึ่งมองแล้วเราก็ต้องวาดเป็นอนาคตในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจของพื้นที่ตรงจุดนี้พี่น้องประชาชนจะได้รับผลประโยชน์อย่างมากเพราะว่าการดำเนินการถ้าเรามองในภาพใหญ่การดำเนินการก็จะไม่ติดขัดในแต่ละช่วงๆไปตรงจุดนี้นอกเหนือจากนี้ค่ะในเรื่องของการปรับพื้นผิวการจราจรหลังการนำสายไฟฟ้าและสายเคเบิลลงดินแล้วตอนนี้ก็คือดำเนินการอยู่จะเห็นได้ว่าการทำงานเนี่ยรอทางเทศบาลเองจะใช้ในช่วงเวลาของยามค่ำคืนในการทำงานเหล่านี้
ใช่ครับ ถูกครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ก็จะได้ไม่เป็นการรบกวน <coughs> การใช้จราจร
อือฮึ
นะครับเกิดการจราจรติดขัดในช่วงเวลากลางวันเพราะส่วนใหญ่เนี่ย
อ่าฮะ
บริเวณในเมืองในเขตเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยเป็นการจราจรที่คับคั่งรวมถึง
อือฮึ
นักเรียนผู้ปกครองไปรับส่งนักเรียนอย่างเงี้ยก็ทำให้การจราจรคับคั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีหลีกเลี่ยงก็คือเราพยายามที่จะไปดำเนินการในส่วนของเวลากลางคืนตั้งแต่
อืม อือฮึ
3 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงประมาณตี 5ครับผม
เป็นการอีกหนึ่งภาพลักษณ์ของทางเทศบาลนครภูเก็ตในการที่จะเป็นการแฝงประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะลดผลกระทบกับผู้ที่เดินทางมาเยือนในพื้นที่
ครับ
ตรงจุดนี้เสียงตอบรับกลับมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ณปัจจุบันนะครับก็เสียงตอบรับหลังจากปรับพื้นผิวจราจรผมก็เข้าใจนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ทางสัญจรไปมาถ้าทางไม่ดีก็ มีการดุด่าบ่นว่ากล่าวเป็นธรรมดาแต่เราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับทุกอย่างมันมีกระบวนการของมันแล้วก็มันมีลำดับขั้นตอนก่อนหลังนะครับว่าอันไหนควรทำก่อนอันไหนควรทำหลังเพราะถ้าผมไปลาดยางปรับพื้นผิวจราจร
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แต่ไฟฟ้ายังขุดอยู่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการลอยท่อยังมีปัญหาเรื่องเส้นท่ออยู่เพราะงั้นปรับพื้นผิวจราจรสวยงบประมาณดียังไงก็ต้องขุดอีกอยู่ดี
ขุดกลับมาใหม่อือฮึ
เพราะงั้นพื้นผิวจราจรที่เราได้มาเราก็จะเจอปัญหาในอนาคตอีกว่าอ่ะ มันไม่เป็นพื้นชิ้นเดียวกันแล้วมันจะเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ย
เหมือนกับปัก
ปะไปครับผมใช่ครับ
ไปอย่างนั้นนะคะ นี่ก็คือความที่ทางท่านนายกบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าความอดทนนิดนึงทางเทศบาลพยายามไม่ใช่พยายามสิเรากำลังดำเนินการ
ครับ
เร่งรัดให้ตามสัญญาจ้างด้วยแล้วก็ให้อยู่ในกระบวนการที่ครั้งเดียวเรียบ
ครับ ถูกต้องครับ
นะคะเช่นเดียวกับทางประปาที่บอกว่าวางแบบไว้แปลนใหญ่ไว้ก่อน นอกเหนือจากนี้ล่ะค่ะคงจะได้เห็นในหลากหลายส่วนเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าใครจำได้ว่าหลังประกาศรับรองตำแหน่งแล้วฝนเนี่ยตกลงมารับเลยค่ะท่านนายก อย่างเช่นในช่วงตอนที่ดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกก็ติดตามเรื่องสถานการณ์ฝนเนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองยังต่อเนื่องพอรับตำแหน่งปั๊บในช่วงนั้นก็ฝนกระหน่ำเลยเหมือนกันเป็นยังไงบ้างช่วงนี้การสถานการณ์ของการรองรับปริมาณน้ำฝนรวมไปถึง ต้องบอกว่าเมืองภูเก็ตหรือว่านครภูเก็ตเนี่ยสายน้ำหลักที่เราจะต้องดูแลก่อนหน้านี้ก็คือมีการพูดคุยกันหลังจากนี้จะเป็นยังไงในเรื่องของ คลองบางใหญ่
เรื่องคลองบางใหญ่ก็จะมีตอนนี้ที่ดำเนินการก่อสร้างที่เห็นหินไปกองอยู่นะครับก็บริเวณตั้งแต่
ค่ะอือฮึ
ประตูน้ำเป็นต้นไปนะครับซึ่งตอนนี้เป็นส่วนของงานของทางโยธาธิการและผังเมืองของจังหวัดภูเก็ต
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
นะครับในส่วนของการดำเนินการซ่อมเขื่อนคันคลองแล้วก็ดาดท้องคลองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยแล้วว่าในส่วนของการดำเนินการในระหว่างที่ยังเป็นช่วงหน้าฝนอยู่เนี่ยก็ขอให้มีการดำเนินการที่
อือฮึ
เว้นช่องให้น้ำไหลผ่านได้เพราะอย่างนั้นเนี่ยในส่วนของฝนที่ตกลงมาหรือการยกระดับของน้ำในเขตพื้นที่เมืองเก่าซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีคลองมันจะมี พื้นที่ที่แคบนะครับทำให้น้ำยกระดับตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อปลายน้ำเราก็พยายามเคลียร์ทางให้โล่งนะครับแล้วก็ขอความกรุณาอย่างผู้รับจ้างแล้วก็โยธาคอยประสานซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีก็แจ้งไปปุ๊บก็นำเครื่องจักรเข้ามาดำเนินการให้ทันทีนะครับซึ่งตอนนี้ทางผู้รับจ้างเองก็ติดขัดในส่วนของเรื่องฝนเรื่องน้ำทะเลซึ่งไม่สามารถที่จะดำเนินการเทพื้นได้
ค่ะ อ่าฮะ อือฮึ อ่าอืม
นะครับวันนี้ผมเองก็บอกว่า ขอให้เป็นการวางแผน งานที่ชัดเจนนิดนึงว่าวันไหนจะเทพื้นค่อยมาดักทางน้ำ
อืม
แล้วก็เราเฝ้าระวังดูร่วมกัน
อือฮึ
ก็ขอให้แจ้งมากับทางเทศบาลก็ได้อาจจะไม่ได้เป็นหนังสือมาก็แจ้งมาเป็นในส่วนของโทรศัพท์ด้วยวาจามาก็ได้ครับ
ด้วยวาจาอือฮึอือฮึนอกเหนือจากตรงจุดนี้โครงการนี้แล้วเรื่องฝนเนี่ยเชื่อว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าอดีตเมื่อปี 2565 เราต้องยอมรับว่ามันเกิดสถานการณ์ที่ไม่มีหลายฝ่ายไม่ได้คาดคิดมา แล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เขตเมืองมีจุดไหนที่เราอยากจะปรับหรือว่าอยากจะยกระดับเพิ่มขึ้นไหมคะ
ครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีบริเวณแยกท่าแคลงนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าเมื่อตกมาสักระยะ
ค่ะ อือฮึ
เวลาหนึ่งจนมันพบมันรับน้ำจากวิชิตรับน้ำจากบริเวณ
ค่ะ
บายพาสแยกเซ็นทรัลทุกอย่างเนี่ยวิ่งเข้ามาบริเวณคลองเส้นนี้ทั้งหมดซึ่งเป็นคอขวดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ อืม
ทุกท่านก็จะเห็นว่านะทำไมเราถึงต้องแก้ปัญหาในส่วนของการนำน้ำเนี่ยเข้าไปบริเวณขุมน้ำของสวนหลวงเพราะว่า
อือฮึ อือฮึ
จะได้ไปช่วยเป็นแก้มลิงหรือชะลอน้ำให้ช่วงเวลาที่น้ำทะเลหนุนประกอบกับฝนตกหนักเนี่ยจะได้
อืม
balance กันพอดีนะครับสมดุลกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
อาจจะมีผลกระทบนิดนึงว่าเนื่องจากสวนหลวงเนี่ย <coughs> หลายๆขุมน้ำที่มีอยู่เนี่ย ก็ตื้นเขิน
อืม
ก็ต้องตั้งงบประมาณในส่วนของการดำเนินการอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกับพวก ตะกอนสะสม
อะฮะ
การหมักการเน่าของเศษ กิ่งไม้ใบหญ้าต่างๆเนี่ยบางครั้งพอน้ำแค่ปริ่มๆแดดส่องลงมาทำให้เกิดแก๊สแอมโมเนีย
อะฮะ อืม
ทำให้สัตว์น้ำพวกปลาพวกอะไรก็เสียตาย
อา อือฮึ
รวมกับน้ำที่เข้ามาในพื้นที่ขุม <coughs> ของสวนหลวงเนี่ยบริเวณด้านหลังแสงดำรงนะครับ
ค่ะ
เราเองก็พูดตรงๆว่าบางครั้งเนี่ยก็น้ำก็ไม่ได้มีคุณภาพ
อืม
ที่ดีนะครับแล้วก็มาเชื่อมต่อเข้าสวนหลวงตอนนี้ก็พยายามจะปรับปรุงในส่วนของเรื่อง
อือฮึ
โรง บำบัดน้ำเสีย
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะเข้ามาสู่ในกระบวนการของขุมน้ำธรรมชาติต่อไปตอนนี้ก็ดำเนินการอยู่นะครับเพราะเราต้องรับน้ำจากวิชิตจากอะไรตรงนี้แล้วก็มาบำบัดเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาก็อาจ
อะฮะ
จะขอเวลาสักนิดนึงเพราะว่าเรายังติดขัดเองเรื่องงบประมาณอีกทั้ง
อา
ก็พูดตามตรงว่าณปัจจุบันเนี่ยแสงไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยมีปัญหามากที่สุดไม่ว่าจะเป็นสวนหลวงเองไม่ว่าสวนสาธารณะเองไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอาแม้แต่กระทั่งงานของการไฟฟ้าซึ่งเอาไฟฟ้าลงดิน
อือฮึ
ก็โดนโจรขโมยสายไฟ
อา
นะครับซึ่งการดำเนินการตรงนี้เราเองก็ต้องขอความกรุณานะครับว่า โจรขโมยต่างๆเนี่ยขอความกรุณาเลยครับเห็นใจเจ้าหน้าที่รัฐเห็นใจผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเห็นใจผู้ที่
อือฮึ
ไปใช้สวนสาธารณะเพราะมันเป็นของคนทั้งหมด
ทั้งหมดค่ะอือฮึ
คนส่วนรวมก็ขอความกรุณา อย่าขโมยนะครับเพราะว่างบประมาณเราก็มีอยู่อย่างจำกัดหรือใครพบเห็นเป็นหูเป็นตาถ่ายรูปส่งมาอย่างเงี้ย
จำกัดอือฮึ อา
ทางเทศบาลเองก็ยินดีประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เข้าดำเนินการตามคดีต่อไปจริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมาก
บ่อยอือฮึ
ครับพอเราซื้องบประมาณสายไฟไปเปลี่ยนไปทำอย่างเมื่อเครื่องตีน้ำเนี่ยก็โดนขโมยสายไฟหมดครับ
อา กำลังจะถามค่ะแล้วเรื่องเครื่องตีน้ำเครื่องสูบน้ำตอนนี้เราจะมีการวางจุดเพิ่มหรือว่าเพียงพอแล้วหรือว่าเราจะจัดสรรอะไรยังไง
ครับผม ครับ ตอนนี้เครื่องสูบน้ำเนี่ยเพียงพอแล้วครับเพราะเราวางตามจุดที่ล่อแหลมต่างๆแล้วก็จุด
ค่ะ อืม
standby ตามจุด ที่เราคิดว่าเป็นจุดเสี่ยง ครบหมดแล้วก็ได้รับมอบจากอบจ.มาอีกเครื่องนึง
ค่ะ
นะครับก็เอาไปติดตั้งในส่วนที่เราก็ได้เอาเครื่องเก่าที่มีอยู่ไปซ่อมแซมไปบำรุงรักษาเพื่อเอาไว้ standby เป็นเครื่องสำรองอีกครั้งหนึ่งกันใช่ครับ
อือฮึ อืม ไปสำรองไว้อีกทางหนึ่ง ถนนไปแล้วประปาไปแล้วน้ำไปแล้วแต่ขาดไม่ได้มีอีกหนึ่งอย่างเลยค่ะเพราะว่ามีการขับเคลื่อนต่อยอดแล้วก็เป็นที่จับตามองของหลายพื้นที่จริงๆภาพรวมไม่ใช่เป็นหน้าที่รับผิดชอบของเทศบาลนครภูเก็ตเพราะเรื่องของขยะเป็นเรื่องของทุกคนและศูนย์กำจัดมูลฝอยรวมเป็นของจังหวัดแต่อยู่ในความรับผิดชอบหรือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลนครภูเก็ตตรงจุดนี้เราจะขับเคลื่อนต่อยอดยังไงบ้าง
ก็ต้องนำเรียนตรงๆว่าณปัจจุบันนี้ปริมาณขยะที่เข้าไม่มีเข้าพื้นที่ฝังกลบเนี่ยไม่ได้มีปริมาณที่ลดลงเลย
ค่ะ
<laughs> ในช่วง low season ก็แปลกยังยืนอยู่ที่ 1,200 ถึง 1,300 ตันต่อวัน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตขัดนิดนึงค่ะ
ครับ
ท่านนายกค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าในช่วงก่อนโควิดจะไม่ถึง 1,000
ไม่ถึงครับ
พามาจากนี้3 ปีที่ทางเทศบาลได้ก่อนหน้านี้ก็คือสมัยที่ผ่านมาได้เข้ามาจัดงานอย่างเต็มตัว ขยับขึ้นจาก800เป็น 1,000 1,200 ตอนนี้อยู่ที่ประมาณวันละ
1,200 1,300 ครับ
พันค่ะ นี่คือปริมาณขยะ
ตอนนี้ยัง ใช่ครับก็ 1,300 ตันต่อวันเผาได้ 700 ตันต่อวันยังมีคงค้างอยู่
อือฮึ
500 ตันต่อวัน
อ่า
ซึ่ง ถ้ามีใครติดตามนะครับก็จะทราบด้วยกันว่าพื้นที่ฝังกลบเนี่ยที่ผมพูดมาตลอดเนี่ยเรามีพื้นที่ที่ใกล้จะเต็ม
อ่าฮะ
capacity และที่ความจุแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะนำขยะออกตอนนี้ก็ได้กับรับการรื้อร่นนะครับก็อย่างที่บอกว่าได้ฟรีจาก
อ่า
SCG มา 200,000 ตัน
ค่ะอือฮึ
แล้วก็ได้งบอุดหนุนจากครม.สัญจรจากรัฐบาลมาอีก
ค่ะ
35 บวกเทศบาลสมทบอีก 5ล้านเป็น 40 ล้านบาท
อ่าฮะ ค่ะ
อีก 100,000 ตันตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่
อือฮึ
แต่งบประมาณปี 69 ที่จะรื้อร่นเนี่ยเรารู้สึกว่าทางเราโดนตัดแต่ก็ยังต้องวิ่งเพื่อที่จะหางบประมาณมาดำเนินการในส่วนของการรื้อร่นให้ขยะออกจากพื้นที่นะครับแต่ในระหว่างนี้ผมเองก็ต้องพูดตรงๆว่าค่ากำจัดขยะเนี่ย
สภาพัฒน์ อืม
พอมานั่งดูค่ากำจัดขยะแล้วก็งบประมาณต่างๆที่ทางเทศบาลกำลังแบกรับอยู่เนี่ย ตันละ520 บาท
ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ปี 2552 ก็ตกอยู่ประมาณ10
อือฮึ
กว่าปีแล้วตั้งแต่ค่าน้ำมันบริหารจัดการค่าน้ำมันยังลิตรหนึ่งอยู่ประมาณ10
อือฮึ
กว่าบาทณปัจจุบันเนี่ยดีเซลวิ่งอยู่ประมาณ30 กว่าบาท
อือฮึ
ซึ่งเราก็เห็นว่ามันกระโดดเป็น2เท่าตอนนี้เรากำลังหลงทางกันอยู่ว่าเทศบาลนครภูเก็ตเองซึ่งดูแลศูนย์กำจัดขยะ
อือฮึ
มูลฝอยของภูเก็ต
ค่ะ
ทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัดอือฮึ
เราเอาเม็ดเงินภาษีของคนในเทศบาลนะครับไปชดค่าขยะให้กับคนทั้งจังหวัดอยู่ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำเรื่องเข้าไปให้คณะกรรมการ ขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลของจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ดำเนินการพิจารณาในส่วนของค่ากำจัด
อืม
ซึ่งเราคำนวณไปแล้ว แล้วก็ส่งเรื่องไปแล้วก็กำลังติดตามในส่วนของการเรียกประชุมโดยด่วน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเทศบาลจะไม่เหลืองบลงทุนที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพื้นที่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลได้เลย
ให้กับพี่น้องอือฮึ อือฮึ อือฮึ
ซึ่งก็ขอไปในส่วนของค่ากำจัดตันละ 825 บาท
อือฮึ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการประชุมนะครับก็คาดว่าก็มีหนังสือที่เร่งติดตามการประชุมเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผมเองทางเทศบาลเองก็อาจจะต้องดำเนินการปิดศูนย์กำจัดขยะเพื่อเคลียร์
อ่า ปัน
ขยะ
อือฮึ
นะครับให้มีพื้นที่เพื่อรองรับในอนาคตให้ได้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยตอนนี้มันเข้าสะสมทุกวันเราเองด้วยงบประมาณเครื่องจักรด้วยการจัดซื้อจัดจ้างด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย ติดกระบวนการของระเบียบข้อกฎหมายด้วยวิธีการของรัฐหมดครับผม
มันมีขอบเขตของงานอยู่ในการที่จะกำหนดให้เราทำงานได้
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ตรงจุดนี้เมื่อเรามีการลื้อร่อนด้วยการงบประมาณที่ทางนายกกล่าวมาแล้วเนี่ยปัญหาตามมาก็คือกลิ่นในช่วงนี้
ครับ
ทางเทศบาลเองก็ต้องเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับก็ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบในส่วนของการ เรื่องกลิ่นไม่ว่าจะเป็นบริเวณปลายแหลมสะพานหินกลุ่มที่ไปพักผ่อนออกกำลังกายนะครับบริเวณโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติบริเวณชุมชนสะพานหินซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลวิชิตนะครับก็ดีนะครับตรงนี้เองเนี่ยเราเองก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อให้ลดปัญหาได้มากที่สุดแต่ต้องนำเรียนว่าณปัจจุบันนี้กลิ่นของขยะที่เหม็นเนี่ยไม่ได้มาจากการรื้อร่นอย่างเดียว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ อืม อือฮึ อือฮึ อืม
มันบวกกับขยะใหม่ที่เข้าไปในพื้นที่ด้วยเพราะว่าวันละ500ตันประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนมีแดดบ้างมี
อืม มีฝน มี น้ำ
น้ำบ้างมีฝนตกบ้างเพราะฉะนั้นทำให้มันอับชื้นเพราะเรื่องความกดอากาศเรื่องกลิ่นเนี่ยก็เป็นในส่วนของสิ่งที่เราเองก็พยายามที่จะไม่ให้เกิดแต่มันก็บางครั้ง
อือฮึ อ่า ด้วยสถานภาพของ
มันควบคุมได้ยากด้วยครับใช่ใช่ใช่ครับ
ภูมิอากาศด้วยนะคะ ก็คงจะต้องฝากไปถึงพี่น้องประชาชนแล้วค่ะว่าต้องรับทราบข้อมูลนะคะในทุกด้านด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะคะเพื่อที่จะมา ประมาณความรู้สึกความคิดเห็นในส่วนที่เราได้เจอกันจริงๆหลากหลายเรื่องราวในแนวนโยบายของเทศบาลนครภูเก็ตในการขับเคลื่อนพัฒนานะคะไม่เฉพาะแค่คนในพื้นที่เท่านั้นแต่เป็นภาพรวมของจังหวัดในหลากหลายประเด็นถ้าฟังดูแนวนโยบายในการขับเคลื่อน การปฏิบัติหน้าที่ใน4ปีข้างหน้าตั้งแต่ตอนนี้ไปอีกหนึ่งเรื่องที่บอกว่าจะสานต่อละค่ะแล้วถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ด้วยในเรื่องของการจะ กระจายอำนาจของท้องถิ่น
ครับ ก็ เราก็ยังผลักดันต่อในส่วนของการบริหารจัดการรูปแบบพิเศษก็คือการกระจายอำนาจอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ อือฮึ
นะครับเราเองไม่ได้คาดหวังว่า จังหวัดภูเก็ตจะเป็นท้องถิ่นที่ปกครองตัวเองนะครับ
อือฮึ
เราแค่คาดหวังว่าณปัจจุบันเนี่ยท้องถิ่น ทุกอปทเนี่ยแค่เป็นเหมือนคล้ายๆเมืองพัทยาให้ได้ก็พอ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องงบประมาณเรื่องเม็ดเงินภาษีหรืออะไรสัดส่วนต่างๆที่เราจะมากำหนดให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละพื้นที่เอง
อือฮึ
ซึ่งผมเองได้มีโอกาสไปกรุงเทพมหานครเพื่อคัดเลือก ตัวแทนผู้แทนของเทศบาลนครนะครับทั่วประเทศ
ค่ะ
เพื่อเป็นตัวแทนในส่วนของคณะกรรมการกระจายอำนาจ
อะฮะ
ซึ่งก็พูดคุยเป็นทิศทางเดียวกันว่าหลายๆพื้นที่ก็ติดปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องข้อระเบียบเรื่องข้อกฎหมายเสื้อตัวเดียวตัดใส่ทั้งประเทศ
อืม อือฮึ
ซึ่งแต่ละพื้นที่บริบทไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาแล้วก็
อือฮึ
ของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน ภาษีเม็ดเงินต่างๆก็ส่งเข้าส่วนกลางแต่ไม่ได้กลับมาที่จังหวัดภูเก็ต
อืม อือฮึ
เท่าที่ควรก็เหมือนเทศบาลนครภูเก็ตเก็บเม็ดเงินส่งเข้าส่วนกลางหรือจังหวัดภูเก็ตเก็บ
อือฮึ
ส่งเข้าไปแต่ก็กลับมาด้วยเม็ดเงินที่ นะวันนี้ผมไปของบจังหวัดนะ
พี่น้องประชาชนก็ถามว่าเอ๊ะเราก็สร้างรายได้กันเนาะแต่ว่าเราได้กลับมามันไม่ได้อยู่ในกำมือเราเลยนะ
ครับ ครับ ถูก แค่ ผมเข้าประชุมกับจังหวัดแค่ปีหนึ่งทุกท้องถิ่นส่งงบส่งเงินที่ไปขอรับ
อือฮึ อา
การสนับสนุนอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
2,000 กว่าล้าน
อือฮึ
แต่เราได้รับสนับสนุนเข้ามาจังหวัดอยู่ที่100 กว่าล้านเกือบ200 ล้าน
หลักร้อยอือฮึความต่างมันเยอะมาก
เกือบ 200 ล้าน ผมคิดดูว่า แล้วอีก 2,000 กว่าล้านนั้นอีกประมาณ
อา
1,800 ครับ
อะฮะ
เอางบจากที่ไหนมาแก้ไขปัญหา อันนี้เองก็เป็นสิ่งที่ <laughs> เห็นแล้วว่าสัดส่วนที่ได้กลับมาแล้วก็
อือฮึ
จังหวัดน่าจะเครียดนะผมก็มองแล้วจังหวัดน่าจะเครียดในการเลือกโครงการแต่ละโครงการว่า ท้องถิ่นไหนจะได้รับสนับสนุน
คือจริงๆทุกโครงการที่เข้าไปก็เข้าใจว่าในส่วนของผู้พิจารณาหรือว่าอย่างเช่นผู้บริหารในระดับจังหวัดอยากจะให้ได้ทุกโครงการ
ครับ ครับ
แต่ในเมื่องบประมาณที่ได้มาให้จัดสรรให้กับแต่ละท้องถิ่นอ่ะ
ครับ
มันก็กระปิดกระปอยเหลือเกินอันนี้เราใช้คำว่ากระปิดกระปอยเพราะว่ารายได้ที่ส่งไปมันเยอะกว่าหลายเท่ามากเลยทีเดียวที่ได้กลับมาส่วนนี้เองก็ถือว่าเป็นการผลักดันการกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นก็คือคืนงบประมาณเหล่านี้ที่เราได้มาหาได้มาเนี่ยได้มาใช้ในการพัฒนาพื้นที่ให้เต็มไม้เต็มมือจริงๆคุณผู้ฟังคะในส่วนของ10กว่านาทีที่ผ่านมาที่เราคุยแนวนโยบายของท่านนายกแตนนะคะนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตไปเมื่อ
ใช่ครับ ครับ
ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณูปโภคเป็นหลักในการให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนอยู่ดีมีสุขนะคะแต่ไม่ใช่เพียงแค่สาธารณูปโภคเท่านั้นในการขับเคลื่อนเพราะว่าอย่างที่ท่านนายกกล่าวในตอนต้นละค่ะว่าเราต้องครอบคลุมทุกด้านเพื่อที่จะก้าวไปพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นการศึกษาวัฒนธรรมประเพณีที่ตอนนี้การท่องเที่ยวก็จะดึงเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นนี่แหละค่ะมาเป็นจุดขายด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียวค่ะ10กว่านาทีที่ผ่านมายังไม่ได้ครึ่งของแนวที่ทางท่านนายกแตนจะบอกกล่าวพี่น้องประชาชนเหนื่อยไหมคะสองเดือนได้
ถามว่าเหนื่อยไหม ก็ต้องจริงๆมันก็เหนื่อยเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่ามีความสุขไหมมัน
อ่า
challenge ตัวเองไหมมันท้าทายตัวเองไหมมันท้าทายตรงที่ว่าทุกๆคนมองว่าการจัดการขับเคลื่อนเมืองส่งเสริมเศรษฐกิจเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ทำทำไม ก็ต้องพูดตามตรงว่าถ้าเราไม่ทำ
อือฮึ
เมืองก็จะตาย
ค่ะ
พอเมืองตายเมืองค่าเช่าก็ไม่ได้ผมก็เก็บภาษีได้น้อย
อืมอืม อือฮึ
รายได้หมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นค่าอะไรต่างๆที่จะเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็จะน้อยลงเป็นเงินทำตัวเพราะงั้นเนี่ยการที่เราไปลงทุนให้กระจายรายได้
อืม อา
ให้กับวัฏจักรไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าผู้ผลิต
อือฮึ ค่ะ
นะครับรวมถึงโรงแรมรวมถึงบ้านเรือนบ้านเช่าสามารถมีรายได้ที่สูงขึ้นสามารถมีการเช่าไม่ได้เป็นการทิ้งร้างว่าอย่างนั้นเนี่ยเราเองก็จะได้เก็บภาษีได้มากขึ้น
อือฮึ อา
เราอย่ามองว่าพอเราเก็บภาษีได้มากขึ้นเรา เอามาทำเป็นในส่วนของการแก้ปัญหาต่อไปเอามาในส่วนของการยกระดับการศึกษาต่อไปเอามาในส่วนของการ
อือฮึ อะฮะ
ส่งเสริมทางด้านวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆต่อไปเนี่ยเราวนมาต่อยอดแต่ถ้าเราไม่หารายได้และเราจะเอาค่าใช้จ่ายมาจากไหนอันนี้คือสิ่งที่เป็นประเด็นอยู่
อืม อา ดูจากสายตาดูจากใบหน้าแล้วมีความสุขค่ะในการทำหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนทิ้งท้ายล่ะค่ะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครภูเก็ตและคนภูเก็ตบ้าง
ครับผมเองก็เกิดที่ภูเก็ตโตภูเก็ตแล้วก็คนในเมืองนี่แหละครับคนในเทศบาลนครภูเก็ตเราเห็นปัญหา
ค่ะ
มานานนะครับไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเองก็รู้สึกว่าทำไมแก้ไม่ได้ทำไมแต่มันก็เข้ามาแล้วเราก็รู้นะว่าติดเรื่องกฎระเบียบติดเรื่องข้อกฎหมายติดเรื่องรายละเอียดแต่ก็ไม่เป็นไรสิ่งที่ผมเอาแนวคิดใหม่มาทำก็คือว่าทำยังไงให้เดินไปสู่เป้าหมายให้สำเร็จ
อืม อือฮึ
ภายใต้กฎหมายข้อระเบียบที่มีอยู่เหมือนเดิมอันนี้คือสิ่งที่ท้าทายและ challenge มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านได้การที่เราแก้ปัญหาให้กับเมืองได้ก็เท่ากับแก้ปัญหาให้ลูกหลานผมในอนาคตได้
อา
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะทำเพื่อคนภูเก็ตแล้วก็เพื่อเทศบาลนครภูเก็ต
เป็นการสร้างเป้าหมายสร้างกำลังใจเพื่อที่จะให้มีแรงในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและก็ลูกหลานของตัวเราได้ละค่ะที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตแม้ว่าจะไปเล่าเรียนไปศึกษาที่ไหนเราก็ต้องกลับมาเพื่อที่จะพัฒนาพื้นถิ่นของเราให้อยู่ดีมีสุขแบบครบทุกมิติเลยทีเดียวโอ้โห20 กว่านาทีที่ผ่านมาถือได้ว่าครอบคลุมนะคะแต่ยังถือว่าถ้ามีพูดถึงประเด็นย่อยๆไปอีกเยอะมากเลยทีเดียวคงจะต้องรบกวนเวลา บ้างละค่ะข่าวในโอกาสต่อไปจะต้องมาพูดคุยกันอีกนะคะแล้วก็จะเจอทางทีมงานสวทภูเก็ตค่ะแล้วก็ทีมงานเทศบาลนครภูเก็ตในการที่จะขับเคลื่อนพัฒนาต่อยอดให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลนครภูเก็ตค่ะวันนี้ดิฉันนภพันธ์
ได้ครับ
ภายพันธ์และทีมงานสวทภูเก็ตรวมไปถึงท่านนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ